พี่ๆ ลองดูคลิปอยู่ในช่อง 8 นะครับ นั่นแหละครับ จะเป็นอย่างไร มันยาวโพด ปีที่แล้วนะครับ มันชื่อคลิปว่าชาวบ้านกกอกแฉนะครับ พิมพ์ว่ากกอกเนี่ยนะครับ นั่นแหละ จะเห็น มีสัมภาษณ์ที่เขาเห็นรองเท้าน้องนะครับ วันนั้นนะครับ ทำไมเขาถึงโดนนะครับ พี่เข้าไปดูนะ ทำไมเขาถึงโดนนะครับ มันมีพยานนะ มีหลักฐานมัดแน่นนะครับ ดิ้นไม่หลุดหรอกครับ พี่ไม่ต้องมาถามผมนะครับ พี่จะรู้เลยครับ พี่ไปดูเลย ผมว่ารองเท้าสอง วันที่เขาสัมภาษณ์ โอ้ย สิเล่าแบบไหนเนาะ ที่คนที่เจอรองเท้านะครับ นั่นแหละครับ พี่ไปดูเด้อ พี่ไปดู ใครเป็นคนเจอน้องก็กับมันนั่นแหละครับ เขานั่นแหละครับ มันนั่นแหละเห็นก่อนครับ พาไปครับ เกิบอยู่หม่องหนึ่ง พาไปเจอน้องนะครับ นั่นแหละ กับมันนั่นแหละครับ ก็บอกนะครับ ไปเบิ่งข่าวได้ครับ ไปเบิ่งข่าวได้เด้อ อย่าพาพูด ทำไมเขาจึงโดนใช่ไหม ใช่นั่นแหละครับ มันมีหลายอย่างครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับ พี่ปิ๊ก ใช่แล้วครับ ไปดูได้ครับ พิมพ์คำว่าชาวบ้านกกอกแฉนะครับ พิมพ์เข้าไปดู หน้าปกจะมีรูปผู้ชายชาวบ้านกกอกนะ ชาวบ้านกกอกนะครับ อาจจะพูดภาษากลางไม่เก่งนะครับผมนี่ <laughs> แล้วก็ป้าคนที่เจอรองเท้านะครับ นั่นแหละนะครับ ข่าวช่อง 8 นะครับ พี่พิมพ์เข้าไปดูด้วยครับ พิมพ์เข้าไปดูเลยครับ ข่าวเมื่อปีที่แล้วนะครับ พิมพ์เข้าไปดูนะครับ เด้อ เด้อ เด้อครับ เด้อ แล้วจะเข้าใจแบบละเอียดละเอียดเลยครับ ถ้าผมคิดในใจนะ เขาเห็นหมดเลยแหละครับ แต่เขาบ่กล้าเว้าครับ เขาบ่กล้าเป็น อ๋อ พี่ปิ๊กไปดูแล้ว <laughs> พี่ปิ๊กครับ อันเขาบ่กล้าเว้าครับ ที่เขากล้าเว้านะ จบเกมตั้งแต่มื้อนั้นแหละครับ ผมว่าเขานั่นแหละ โอ้ย บ่อยากเว้าครับ เขาสิอยู่ยากนั่นแหละ ก็บ่อยู่ยากดอก เพราะว่าผ่านไปแล้วครับ ตัดสินแล้ว
กูยังไม่ตายหรอก กูยังอยู่อีกนาน กูยังมีบุญนะ เพราะกูทำบุญทุกวันนะ กูยังไม่ตายโหงตายห่าหรอก กูยังจะอยู่ให้มึงด่ากูอีกเยอะ ทีนี้มึงด่ามากูก็จะด่ากลับเหมือนกันนะ มึงเหน็บมากูจะเหน็บกลับเหมือนกัน เอาทุกดอก เดี๋ยวจัดให้ทุกดอกนะ จัดให้ทุกดอกจะบอกให้นะ เดี๋ยวจะจัดให้ทุกวัน เดี๋ยวจะจัดเธอให้ทุกวันเลย จัดให้เธอทุกวัน ดูหน้ากูไว้ เดี๋ยวกูจะจัดให้มึงทุกวัน จากหน้าดำๆมึงจะเหลือง รักษาชีวิตไว้นะ โทษครับเมียครับ
อะไรที่แบบว่าเขาตั้งใจจะด่านะ คนเราอ่ะ มันตั้งใจเกลียดนะ คนเรามันตั้งใจเกลียดแม่สาไม่ใส่ใจหรอกนะ อย่างเช่นพวกยูทูบเบอร์ฝั่งนู้นที่โจมตีแล้วด่าแม่สาหยาบคายรุนแรง แม่สาไม่สนใจหรอกค่ะ แม่สามองว่าชีวิตสาวิตรีจะเดินไปได้เมื่อสาวิตรีมีครอบครัวมีคนที่รักอยู่ในนี้ สาวิตรีมองแต่คนที่รักสาวิตรีเท่านั้น เพราะอะไร ขออนุญาตเห็นแก่ตัว เพราะมันคือกำลังใจที่จะพาเราเดินไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขนะ FC ที่อยู่ตรงนี้ ทุกคนที่เม้น ทุกคนที่เป็น FC สาวิตรีนะ แฟนคลับสาวิตรี สาวิตรีขออนุญาตเก็บความสุขตรงนี้ เก็บกำลังใจตรงนี้จากพี่ๆทุกคนนะ เดินไปด้วยกัน คุยกับ FC ทำไมต้องมีคุยกับ FC เพราะคุณคือกำลังใจของเรา คุณคือคนสำคัญที่จะทำให้เราก้าวเดินไปอย่างมีความสุข ทำไมต้องไปให้ค่า
<laughs> สาวิตรีดีกับพี่สาวแล้วเหรอ มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปดีนะ มีผลประโยชน์อะไรที่จะต้องไปดี มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปดีนะ แม่สาก็หาเงินได้ค่ะนะ หาเงินได้ หุงข้าวกินเป็นนะ เงินที่ได้มาจากการขายผ้าขายของพอที่จะซื้อกับข้าวแล้วก็เลี้ยงดูพี่ดิ้งนะคะ ตอนนี้ไม่ได้เดือดร้อนขัดสนอะไรจนต้องเข้าไปดีกับเขาอะ ลูกเราตายทั้งคนจะต้องไปดีกับเขาทำไมพี่ หัวจิตหัวใจเอาอะไรทำ เนี่ย เอาลง ลง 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 <laughs> ใส่เสื้อตัวนี้แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นนะ เออ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไปดีกับเขาเลยนะ พี่คิดดูดีๆ มันไม่มีอะไรที่จะต้องไปดีกับเขาเลยนะ ถึงแม้ว่าสถานภาพเราตอนนี้เราจะจนกว่าเขานะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีรถตู้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีที่ดิน 8 ไร่อะนะ แต่เงินที่เรามีอยู่ รายได้ที่เราหาได้ มันก็พออยู่พอกินอยู่นะ มันไม่มีเหตุผลอะไร มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้เราต้องไปดีกับเขาเลยนะ ใจเย็นๆ ลง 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 <laughs> พี่อะไรเนี่ย สวัสดีค่ะ ส่งเขาไปพักสมอง 26 ปี ป้าบอกว่าลุงไปพักสมองนะ ก็ว่าไปตามนั้น ว่าไปตามเขาว่านั่นแหละค่ะ พี่มาลีสวัสดีค่ะ อยู่กับไอ้ดิ้ง ใช่ ถึงแม้ว่าเงินเราจะมีไม่มากเท่าคนอื่นหลายๆ คนนะ แต่แม่สาให้กำลังใจตัวเอง สร้างกำลังใจให้ตัวเองก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเงินมากเท่าคนรวย เท่าคนอื่นๆ หลายๆ คน แต่เรายังมีมากกว่าคนที่เขาไม่มีเท่าเราอ่ะ คนที่ไม่มีเท่าเราก็ยังมีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่าตัวเองต้อยต่ำจนต้องไปดีกับเขา ลูกเราตายถึงขนาดนี้ ความชัดเจนมันมีมาถึงขนาดนี้แล้ว เอาต่อให้กัดก้อนเกลือกินก็จะไม่ยอมเข้าไปเด็ดขาดนะ จะไม่ยอมเข้าไปหาเขาเด็ดขาด ต่อให้กัดก้อนเกลือกิน ต่อให้มันเป็นยังไงก็จะคลานตายอยู่แถวนี้แหละค่ะ ยอมตายอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะ ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรเลยที่ต้องไปดีกับเขานะ แล้วแม่สาเชื่อว่าแม่สาก็ไม่ต้องไปตายต่อหน้าเขาหรอกค่ะ บ้านมีรถก็มีนะ สมองมีปัญญามีมือเท้าอะไรมีเหมือนคนอื่นเขาทุกคนเลย เพราะฉะนั้นพยายามตะเกียกตะกายไขว่คว้าหามาเอง อะไรที่อยากได้ก็หานะ พี่กินได้กินดี สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าเข้าไปดูข่าว เข้าไปดูอะไรย้อนหลังที่แบบก่อนหน้านี้สักเดือนนึงก็มีช่องข่าวเขาออกมาพูดเกี่ยวกับนักข่าวที่มาอยู่ที่ในหมู่บ้านเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เข้าไปดูที่เขาพูดถึง เข้าไปดูแล้วก็ <laughs> แต่ละคนก็เอาตัวรอดกันไปอะนะ ไลฟ์สดค่ะ คุณศรีวรรณ อันนี้เป็นไลฟ์สดนะคะ ตอบโต้กันได้ พี่สาคร สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณแม่เป็นพี่ป้าแตนเหรอครับ ขอบคุณที่ยังปราณีนะ เป็นน้องป้าแตนค่ะ หน้าอาจจะแก่นิดนึง แต่ไม่ใช่พี่ป้าแตนนะคะ ขอบคุณที่ยังไม่เรียกว่าเป็นแม่ป้าแตน <laughs> ขอบคุณที่ยังไว้ชีวิตนะ <laughs> ถ้าเรียกแม่สาว่าเป็นแม่ป้าแตนเนี่ย สงสัย FC จะบล็อก <laughs> แต่ยังไงยังไงพี่มาดาสวัสดีค่ะ เมื่อเช้าน้องไปดูในช่องพี่มาดาค่ะ น้องเข้าไปดูคอมเมนต์ น้องเข้าไปดูข่าวเดือนที่แล้วที่พี่มาดาเอามาลงนั่นแหละ น้องก็ไปดูเขาพูดอ่ะ พี่ลูกอิสระสวัสดีค่ะ เมื่อวานยัง 26 อยู่เลย ใช่ แต่อยาก